น้ำต้นเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรทอง นิติสมุยครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกผ่านไหม
ผ่าน
น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
สามสี่โลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่สจครับ
อยู่สจนะ ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างที่รุ่นตอนนี้
มีพี่ๆพวกพี่นี่พอพิทักษ์ครับ
ครับผมแล้วก็มีเพชรสีคิ้ว
แล้วก็ ใช่ครับ
เราซ้อมอยู่ด้วยกัน แล้วเป็นไงบ้างการเตรียมตัวรวมๆแล้วกี่วัน
สามอาทิตย์ได้ครับ
นะครับผมแล้วน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลเนี่ยร้อยสิบสี่เนี่ย
สามโลสี่โล
ถือว่ายังสบายอยู่เนาะนะครับผมแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ชายแปดครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
เคยเจอครับ
เคยเจอที่ไหน
เจอที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนมาครับ
เราไปแพ้เขายังไงอ่ะ
แพ้ลูกแข็งแรงครับ
เออ แพ้ลูกแข็งแรงนะ
ใช่ครับ
พอเข้าในแล้วมันยังไงเขาไล่แขนแล้วมันเราแก้ไม่ได้หรือยังไง
น่าใช่ครับ
เออ แล้ววางเกมวางแผนไงดีพวกนี้
เดินครับ
อืม
<coughs> ดูกันบนเวทีครับ
ครับผม แล้วเราเจอกับเขาล่าสุดนี่ตอนไหน
วันที่ เมื่อ อ๋อวันที่ยี่สิบวันเดือน วันที่แปดครับเป็นเดือนที่แล้ว
ประมาณเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเลย ก็เจอกันล่าสุดเลย
ใช่ครับ
เออ ก็ดูแล้วเขามีแค่ลูกแข็งแรงเนาะ คิดว่าฝีมือต้นๆนี่เป็นไง
สู้ได้ครับ
เออ ก็พอสู้ได้นะ เราไปเสริมอะไรมาไฟต์นี้
ความแข็งแกร่งครับ
เออ คิดว่าดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
อ่ะแล้วเราก่อนที่จะมาแพ้เขานี่เจอใครไว้
เจอกับฟ้าแลบครับ
อืม วันนั้น
ฉลาม
ไปปิดเกมไวเออ
ใช่ครับ
เลยยังไม่เห็นอะไรเนาะ เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ปล่อยปล่อยกิโลแล้ว
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
อ่า ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
หกสิบกว่าไฟครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวชลบุรีช่วยเชียร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ